สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันว่างๆของผมกับก๊อฟนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกับก๊อฟเนี่ย
ว่างแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียว <laughs> จะมาอะไรเงี้ยจับปลา
ตกปลาครับ
ตกปลากันครับ คือเราอยากกินปลาคือเห็นไหมครับด้านหลังเราเนี่ย ด้านหลังเราเนี่ยเป็นสระน้ำนะครับสระเนี่ยอยู่หลังบ้านเราเลย
ใช่
เดี๋ยววันเนี้ยผมอะมีคอนเทนต์จะให้ก๊อฟเนี่ยตกปลาโดยที่ให้ก๊อฟเนี่ยใช้เหยื่อทั้งหมด5ชนิด เดี๋ยวผมจะให้ก๊อฟแนะนำนะครับว่าเหยื่อ5ชนิดในวันเนี้ยก๊อฟจะใช้อะไรบ้างตกปลาไหนดูที่มีอะไรบ้าง
อันนี้เหยื่อทดลองนะเหยื่อมั่วๆนะที่หาได้
อยู่มั่วๆมีอะไรบ้าง
ใช่เพราะช่วงนี้มันไม่มีไส้เดือนไม่มีอะไรเราไม่รู้ก็หาแบบที่เรากินนี่แหละ ก็จะมีไม่กี่อย่าง
มีอะไร
มี หมานะครับเว้ยไม่ใช่
หมาด้วย1ตัว
หมาหนึ่งตัวแล้วก็มีข้าวโพด
ข้าวโพด
กล้วยข้าวเหนียว
กล้วยข้าวเหนียว
ป๊อปคอร์นแล้วก็ขนมปังเศษๆนะครับที่อยู่ในบ้านนี่แหละ
ป๊อปคอร์น ขนมปัง จะรอดูว่าแมวเอ้ยจะรอดูว่าปลาจะกินอะไรแต่ว่าตอนนี้หมาจะกินแล้ว
โอเค เอาหมาตกก่อนเลยไหม
ฮะเอาหมาตกก่อนเลยดิ
หมาตก เอาอะไรก่อนดีพี่
เอาข้าวเหนียวก่อนดิ
เหนียวก่อนใช่ไหมโอเค
มันแข็งเดี๋ยวมันแข็ง
ทดลองอย่างละกี่นาทีดิ
อย่างละ5 นาทีก็ได้มั้ง
โอเคอย่างละ5 นาทีพอเพราะมันเป็นบ่อปลาอยู่แล้ว
ดูว่าจะกินอะไร ดูที่ว่าวันนี้เราจะได้กินปลาใช่ไหมครับถ้าตกได้เนี่ยย่างกินอยู่นะอย่ากินปลาย่าง
ดูเฉยว่ามันกินอะไร หรือว่าจะกินหมา แต่ว่าถ้าตกไม่ได้เรากินหมานะวันนี้เนาะเนื้อหมาเขาว่าอร่อยนะ
เนี่ย หมาหันเลยจับหมาหันตัวนี้แหละน่ากิน
เนื้อหมาเขาบอกว่าอร่อยมาก
เนื้อแน่นๆเนี่ยเนื้อแน่นๆ
อยู่ที่สกลเขาบอกทำกันแต่ยังไม่เคยกินเหมือนกันลองวันนี้แหละถ้าตกปลาไม่ได้กินหมา
ใช่
มี2ตัวเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่ง
กินหมานอกด้วยหมาในไม่กิน
เนี่ย
นี่ไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เพชร
โอเค
โดนกินแน่วันนี้โดนกินแน่รู้ไหมดิ มาเดี๋ยวเรามาดูก๊อฟใส่เหยื่อกันครับ
ได้เลย
อันดับแรกคือข้าวเหนียวนะครับ
กระเบ็ดบ้านๆเนี่ยแหละลาวๆเนี่ยแหละ
ทุกอย่างแบบบ้านๆหมด
ข้าวเหนียวเลย
หาปลาแบบบ้านๆนี่ก็เป็นสระน้ำของเราเองสระน้ำหลังบ้านนะครับ
อย่างละ 5 นาทีพอ
อย่างละ5 นาทีพอ
เหยื่อมาแล้วเนี่ยเอา
ตอนนี้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเรานั่งรอ
ครับ
ดูซิว่าจะได้กินไหม
นี่หมาก็รอกิน
เนี่ย <laughs>
จะกินหมานะถ้าตกไม่ได้เรากินหมานะ2ตัวตัวเดียวไม่อิ่มหรอก
สองตัวเลยนี่จับเนี่ย
ใช่
จับหมาหันนี่สองตัวนี่อิ่มพอดีเนี่ยคนตัวเนี่ย
เดี๋ยวนี้เราล่อเหยื่อกันเรามีป๊อปคอร์นเหลือมันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราเอาย่อเหยื่อแล้วกันนะป๊อปคอร์นไปล่อเลย
ป๊อปคอร์นล่อสิ แล้วถ้ามากินป๊อปคอร์นอิ่มแล้วเราทำไงอ่ะ
ก็ให้มันอิ่มไปเนี่ยแล้วป๊อปคอร์นล่อไปเลย
อ๋อเรียกมาคือเราโปรยไปเนี่ยเพื่อเรียกปลามาบริเวณนี้ใช่ไหม
ไม่รู้จะกินไหมนะ ก็ปลา
แต่บ่อนี้เป็นปลาใหญ่นะครับเป็นปลาใหญ่คือเป็นปลาธรรมชาติด้วยเนาะ
ไม่ได้
ปลาใหญ่เห็นเยอะเลย เดี๋ยวรอ
ให้อาหารไม่ให้อะไรหรอก
ฮะ
ไม่ได้ให้อาหารอะไรก็ปล่อยมันโตตาม
มันกินตามธรรมชาติใช่ไหม
เคยปล่อยแต่ว่านานแล้วแล้วก็เอาขึ้นไปแล้ว พวกนี้ก็เป็นลูกๆรุ่นลูกรุ่นอะไรมัน จะจับเวลาเลย5 นาทีนะ
เดี๋ยวจับเวลากันครับ
ตอนนี้ 10:55
10:55แล้วตอนนี้
11 โมงเราก็จะเปลี่ยนเหยื่อนะ
แต่วันนี้เราจะได้กินปลาย่างกันใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราตกปลาได้
ดูว่ามันจะกินอะไร
แล้วถ้าเราตกปลาไม่ได้ล่ะเราก็กินหมาย่างแทน
กินหมา อีกสักหน่อยกินหมาเนี่ย
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
หยุด
มา test เหยื่อเหรอลูกฮะเนี่ย test เหยื่อที่อันไหนน่ากิน อยู่ดูหน้ามันดูหน้ามัน นิวเยีย test เหยื่อเหรอ นี่นะครับเป็นสระที่เรามาตกปลากันนะครับซึ่งสระเนี้ยอยู่หลังบ้านนี่เองครับเห็นไหมครับ เป็นสระอยู่ในรั้วบ้านเรานี่เอง นี่เลย เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเหยื่อ5ชนิดเนี่ยที่ก๊อฟเอามาตกปลาเนี่ยว่าปลาเนี่ยมันจะกินเหยื่อชนิดไหนนะครับ ผมให้เวลาก๊อฟเหยื่อหนึ่งใช้เวลาประมาณ5นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ปกตินะจะใช้
ฮะ
ถ่ายต่อจะพูดให้
ปกติอะไร
ปกติอยู่นี่ครับจะใช้ไส้เดือนตกมันจะกินดีนะแต่ว่าหน้านี้มันเป็นหน้าแล้งแล้วมันไม่มีไส้เดือนแล้วครับ
ไส้เดือนหายาก
ไส้เดือนหายาก ก็เลยเอาอะไรไปประยุกต์ใช้ดูว่าลองดู วันนี้พอดีเราว่างนิดนึงพอดีเราก็จะมาลอง
แสดงว่าถ้าเป็นไส้เดือนนี่โอกาสได้ 100% แต่ว่า5ชนิดนี้ไม่การันตี
ใช่ ไม่การทีแล้วก็เลยทดลองไปเลยกลายเป็นการทดลองไปแล้วตอนนี้
เป็นการทดลอง
ดูซิมันจะกินอะไร
นี่ผมก็ปูเสื่อรอเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวรอเลยปูเสื่อรอเลย
เสือรอ เดี๋ยวนั่นเลยก่อเตารอเลย
เดี๋ยวก่อเตารอเลยเดี๋ยวสักพักนี่เดี๋ยวก่อเตารอเลย ยังไม่มีท่าที <laughs> มีอะไรขยับเลยก๊อฟ
ป๊อปคอร์นเนี่ยไม่กินสักอันเลย
จะได้กินไหมมันก๊อฟฮะ
ไอตัวอย่างป๊อปคอร์นนี่คือน่าจะตัดออกนะเพราะว่ายังไม่กินเลยเห็นไหม
คือ เราไปตลาดง่ายกว่าไหมก๊อฟ
เฮ้ย นั่นแหละ
เฮ้ยเราไปตลาดนี่จบแล้วนะอยากได้ปลาชนิดไหนนี่ได้ตัวใหญ่แค่ไหนได้เลยนะ
ไปตลาดเราไม่ได้คอนเทนต์ไง
อ๋อเอาคอนเทนต์ใช่ไหมได้อ่ะเดี๋ยวผมนั่งเสือก่อน มาดูก๊อฟตกปลากันครับดูท่าตกปลา
5 นาที
เท่เกินท่าตกปลาก๊อฟฮะ5 นาที
มันมีแววไหม
ตอนนี้ผ่านไปกี่ทีแล้วเนี่ย2 นาทีแล้วมั้งใช่ไหม
มันมีตัวใหญ่ด้วยไง
ก๊อฟดูก๊อฟระหว่างก๊อฟตกปลาเนี่ยไอ้เพชรมานอนรอแล้วก๊อฟดูดิ
ผ่านมาแล้ว2 นาที
นี่ครับหมานอนรอแล้วครับรอกินปลา
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย
น่ากินไปเพชรตัวมันตันดีว่ะเนื้อต้นน่าจะเยอะ นะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับ
นี่มันก็ค่อยๆขยับเข้ามาปลามันไม่ได้กินอาหารมันจะเรียกกันมา
นี่แต่มันมีบุ๊บบุ๊บอยู่นะเห็นไหมบุ๊บบุ๊บบุ๊บทั้งบ่อเลยเห็นไหมเห็นไหมเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเริ่มใกล้เข้ามาแล้วเห็นไหม
เดี๋ยวมันจะเรียกกันเข้ามา
เห็นไหม บุ๊บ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 เป็นระยะระยะเลยเนี่ย นี่ตัวนั้นจะเต็มเลยตรงนู้นอ่ะ นี่ตัวนี้ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้วเดี๋ยวได้แน่ก๊อปได้แน่ มาอย่าเพิ่งเห่าลูก พ่อถ่ายคลิปอยู่อย่าเพิ่งเห่าเขาจะไม่ลูกเสียงมันเข้ากล้องลูก นะไม่เห่านะ ให้พ่อถ่ายกล้องก่อนนะให้พ่อถ่ายคลิปก่อนนะลูกนะ โอเคนูเนียงตัวนี้แหละห้ามเห่าห้ามส่งเสียงดังลูกเข้าใจไหม ถ้าส่งเสียงดังเดี๋ยวปลามันหนีเดี๋ยวจับปลาไม่ได้โอเคเข้าใจตรงกันนะ อะไรนะก๊อฟ
ถ้าตกปลาหน้าหนาวนะหน้าหนาวปลามันจะไม่ค่อยกินเหยื่อ เขาก็จะใส่นี่แหละเหยื่อที่มันมีความมันๆเยอะๆอย่างนี้แหละ เพื่อไปล่อปลาในน้ำมันจะมันๆไง
อ๋อ
มันจะมีความ
รอความอยากอาหาร
ใช่
ให้ปลามันอยากกินยากมากขึ้น
ใช่เพราะว่ามันไม่ค่อยกินเหยื่ออยู่แล้วหน้าหนาว
แสดงว่าหน้าหนาวนี่เป็นหน้าที่ตกปลายาก
ใช่ ตกปลายากมาก เป็นอะไรคันหลัง
เป็นไงก๊อฟเบ็ดเรามีอะไรกระดึบกระดึบบ้างไหม
ไม่มีอะไรขยับเลย
ไม่มีเลย
ป๊อปคอร์นไม่มีเริ่มมากินเริ่มมาตอดป๊อปคอร์นแล้วเห็นไหมล่ะ
มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ใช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 ่ มีปลามาเขาเรียกว่าปลามาตอดป๊อปคอร์นแล้วครับตอนนี้ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลองเคลื่อนที่นิดนึง
ยกขึ้นมาสิ
มันตื้นเกินไป
ยังอยู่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 
เหนียวเอาตัวใหญ่เราเล่นตัวใหญ่เราใส่ใหญ่ๆเลย
ตัวเล็กก็ไม่เอานะตัวเล็กปล่อยนะเน้นตัวใหญ่อย่างเดียว วันนี้อยากกินตัวใหญ่ๆ ระหว่างที่ก๊อฟตกปลานะครับผมก็จะเล่นกับเจ้าสองตัวนี้เอง
เนี่ยเราจะป้อนมันได้เปลี่ยนกินนะฮะ
ตัวนี้ชื่อเพชรนะครับฮะ
ป๊อปคอร์น ป้อนป๊อปคอร์นไหม
ไม่มีกินหรอกมันเพิ่งกินข้าวมาใช่
ลองดู
ตัวนี้ชื่อเพชรตัวนี้ชื่อน้องนิวเยียคนสวย ไอเพชรตัวเหมือนดูไอเพชรดูเพชรดูหน้าเพชร
เพชรนี่คือลูกของนิวเยียร์นะ
เพชรเนี่ยเป็นลูกของนิวเยียครับตัวนี้เป็นแม่
ตัวใหญ่กว่าแม่อีกเริ่มเลย
นี่ไงเล่นกันอยู่เนี่ยสองตัวเนี่ย นะช่วยพ่อตกปลากันเร็วๆเดี๋ยวเอาแบ่งปลาให้กิน นิวเยียนิวเยียคนสวยมานี่ดิ นิวเยียคนสวย ใจเย็นๆลูกรักทั้งคู่รักทั้งคู่ใจเย็นๆรักทั้งคู่ อันนี้เยียคนสวยออกกล้องหน่อยลูกออกกล้องหน่อยลูกออกกล้องออกกล้องออกกล้อง เจ้าเพชรออกบ่อยแล้ว ตอนนี้ครบ5 นาทีแล้ว
ก็หลังจากที่ใช้ข้าวเหนียวไปนะก็เริ่ม
ไม่ใช่พี่ใช้ป๊อปข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว เริ่มมีอาการนิดหน่อยแต่ว่ายังไม่กินเนี่ยก็จะตัด
มีตอนนี้นิดหน่อยใช่ไหม
เดี๋ยวครบเวลาแล้วเราจะเปลี่ยนแล้วกันนะครับ
ตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเหยื่อกันครับ
ต่อไป ข้าวเหนียวแบบนิดหน่อย
ข้าวเหนียวก็คือประมาณว่า
แล้วก็ตอดเฉย
mission fail
ช่างเถอะตอดยังไม่ได้เสร็จภารกิจ ต่อไปเอา
โยนไป คิดดูที่โยนไปปลามันยังไม่สนใจเลยก๊อฟข้าวเหนียวก๊อฟอ่ะ
ขนมปังแล้วคลาสสิก
ขนมปังเนี่ยนะ
คลาสสิกไปเลย
ต่อไปเป็นขนมปังนะโอเค
ปลาใหญ่เราเอาใหญ่ๆเลย
ปลาใหญ่ต้องกินขนมปังเดี๋ยวเรารอก๊อฟใส่เหยื่อก่อนนะครับตอนนี้
ใหญ่ๆ ขนมปังส่วนมากจะเป็นปลาเก็ดนะที่ชอบกิน
ความหวังหมู่บ้านนะครับตอนนี้เราจะได้กินปลาหรือเปล่าทั้งคนทั้งหมาจะได้กินปลาไม่ขึ้นอยู่กับก๊อฟนะครับตอนนี้
ใช่
ถ้าก๊อฟตกได้เราก็จะได้กินปลากัน
ขนมปังมัน เป็นขนมปังเก่ามันเป็นแบบเสียแข็งๆนิดนึงเราต้องปั้นดีๆ
อ๋อ นี่ครับผู้ชำนาญในการตกปลาของเรา
ประสบการณ์มากกว่า40 ปีนะ ที่เขาตกมา
45ปีแล้วตกปลาเนี่ย
ใช่
แล้วขนมปังมันเวลาลงน้ำมันไม่ละลายหรอก๊อฟ
ก็ค่อยๆละลายออกนิดหน่อยเนี่ยก็เราก็ต้องปั้นแน่นๆนิดนึง
อ๋อ
ว่าขนมปังเป็นขนมปังเก่าไหมมันร่วนๆหน่อย
อ๋อ
นะปั้นแน่นๆแค่นี้พอดีแล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับได้เหยื่อแล้วได้เหยื่อแล้ว
โอเคไป
ไป ส่งขนมปังลงบ่อแล้วนะครับตอนนี้
ขนาดบ่อปลามันตกไม่ได้
ฮะ
ถ้าบ่อปลาตกไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตกไหนแล้ว
<laughs> นี่บ่อเราเองด้วยนะ
ใช่ธรรมชาติยิ่งตกยากกว่านี้นะธรรมชาติ
นี่บ่อของเราเองนะครับเดี๋ยวเรามาจับเวลากันนะครับว่าขนมปังเนี่ย5 นาทีเนี่ยจะมีปฏิกิริยาอะไรไหมนะครับ นี่นะครับตั้งแต่เราใส่ขนมปังไปเนี่ยปลาตอดครับเยอะเลย มีปฏิกิริยาแล้วนะครับตอนนี้ หลังจาก5 นาทีผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราเอาเบ็ดขึ้นมาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแรกๆมีตอดอยู่อ้าวโหตอดจนเหยื่อหมด
ไม่เหลืออะไรเลย
แสดงขนมปังก็
ไม่ได้ผล
เหมือนจะประสบความสำเร็จแต่ว่าไม่ได้ครับเฟลเหมือนเดิมมา
ต่อไปอะไรดีข้าวโพดนะ
ข้าวโพดนะครับนี่ข้าวโพดนี่ก็คืออันดับที่3ของเราแล้ว
แถมไปเลย2 เม็ดไปเลย
2 เม็ดเลยเหรอ มันต้องใส่จนไม่เห็นตะขอใช่ไหมข้าวโพดเนี่ย
ใช่ใส่ปกติแล้วเกี่ยวธรรมดาแหละเราเอาปลาใหญ่นะเอาเม็ดเดียวพอแล้วเม็ดเดียว
2 เม็ดนี่
มันเต็มกระขอเกิน
เหรอ
เม็ดเดียวอ่ะลองดูนะ
แล้วปลาไม่เห็นตะขอมันจะกินเหรอ หรือว่าไม่เกี่ยวกัน
กิน มันก็กินวุบชุบเหยื่อไงมันดูด
รอดู นี่จะเป็นชนิดที่3ของเรานะครับเป็นข้าวโพดนะครับเราใช้ข้าวโพดในการตกปลานะครับ เดี๋ยวเรามารอกันครับ เดี๋ยวว่าแต่เรารอเลยครับมาก็รอเห็นไหมครับนี่
ไปหมดเลย
นั่งรอปลากันอยู่ ใส่ป๊อปคอร์นล่อเหยื่อใช่ไหม เฮ้ยมันกระตึกกระดึบมาแล้วนะเห็นไหมที่น้ำมีกระดึบกระดึบแล้วเดี๋ยวรอลุ้นครับรอลุ้นป๊อปคอร์นกันครับ ตอนนี้มีปลาตัวใหญ่ ว่ายมาใกล้ๆแล้วนะครับเห็นครับสีดำๆนี่ครับผมจะไม่กล้าไม่ส่งเสียงดังนะครับเดี๋ยวปลามาตกใจเห็นไหมครับ ตัวใหญ่มาก
ปลาตะเพียนเป็นโลเลยนะใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะเป็นตัวเป็นโลเลยเนาะ
ใช่
ตอนนี้ผมกำลังซูมอยู่นะครับซูมกล้องไปดูปลาอยู่ มันว่ายมาหาป๊อปคอร์นตรงที่โรยๆไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยอะก๊อฟ
ปลาตะเพียน
ใช่ ตอนนี้เราก็จับตาดูสถานการณ์ของปลาตะเพียนอยู่นะครับที่ว่ายเข้ามาใกล้ๆเหยื่อของเราแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้อยู่ครับ ตัวใหญ่จริงๆตัวสีดำ โอ้โหถ้ามันกินเบ็ดเรานะก๊อฟนะ เราได้กินปลาตะเพียนเผาเลยนะก๊อฟ แจ่มเลยนะมื้อเนี้ย
ยิ่งใส่แว่นยิ่งชัดเลยมันตัดเงาออก
ฮะ ไม่เห็นชัดใช่ไหม
มันเป็นแว่นอะไรนะเขาเรียกว่าแว่นอะไรนะ
แว่นกรองแสงป่ะแว่นตัดแสง
ไม่ เรียนอะไรที่เขาว่ากัน
โพลาไรซ์
แว่นอะไร
เอาแล้วปลาตะเพียนเราไปไหนแล้วก๊อฟตอนนี้ เมื่อกี้ปลาตะเพียนดำน้ำไปแถว เบ็ดของเรานะครับเรากำลังลุ้นๆกันอยู่ตอนนี้
จะมากินเหยื่อเรา
มันกินแน่ๆล่ะดูแล้วอ่ะ มันว่ายมาดูสถานการณ์กันไงไหมค่อยๆว่ายไปแล้วก็พอใกล้เบ็ดปุ๊บพอตรงใกล้ๆทุ่นอ่ะมันก็ดำลงไปเลย โดนแน่ตัวเนี้ยก๊อฟ ผ่านไป5 นาที เงียบกริบ
ไม่มีอะไรกับปฏิกิริยาแสดงว่าปลาไม่สนใจข้าวโพด
ใช่ใช่แสดงว่า ข้าวเหนียวปลาก็ไม่สนใจป๊อปคอร์นปลาก็ไม่สนใจ
ใช่
ข้าวโพดปลาก็ไม่สนใจ จริงๆบ่อนี้เป็นบ่อธรรมชาติน่ะปลามันหากินเองมันน่าจะไม่รู้จักอาหารพวกนี้แหละ เห็นไหมครับข้าวโพดยังอยู่อยู่เลย
เมื่อก่อนก็เป็นบ่อเลี้ยงอะแต่ว่าเราสระไปแล้วสระก็คือการเอาขึ้นไป
อ๋อ
สูบน้ำออกหมดแล้วก็เอาปลาออกหมดเงี้ย
นี่คืออันนี้มันเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
ใช่อันนี้ก็เป็นลูกๆหลานที่มันเศษๆเหลือหน่อยๆอย่างเงี้ยนะ
อ๋อจนตอนนี้มันโตใหญ่แล้วโตใหญ่จนน่ากินแล้วมาต่อไปอันที่สี่คืออะไรก๊อฟ
ใช่ นี่สีคืออะไรวะ เหลืออะไรอ่ะ
กล้วยกล้วย
เรื่องกล้วย
กล้วยกล้วยเรามากล้วยมา เดี๋ยวเราใช้กล้วยหอมเลยนะครับ
ๆใช้ของแพงซะด้วย
เรื่องกล้วยกล้วยมันจะกล้วยจริงไหมก๊อฟ นี่นะครับผู้ชำนาญการใส่เบ็ดของเรา
เราเน้นปลาใหญ่เราใส่เหยื่อใหญ่
เล่นปลาใหญ่ครับมา ตกปลากันต่อครับ นี่เห็นไหม
อุ้ย
อุ้ยเบ็ดตกก่อน
ปลาดิปลาดิ
<laughs> ก็เบ็ดตกอีกก่อน
จับมือจับมือ
เดี๋ยว เอา
ไม่เอาตกน้ำนะ
โอ้ย
อย่ามาอีกอย่ามาอีก
เอาคอนเทนต์เหรอก๊อฟ
ท่วมหัวพี่เอนะน้ำนี่นะ น้ำนี่ท่วมหัวพี่เอนะ
เฮ้ย จะ100 วิวล้านวิวก็เพราะไอ้คลิปเบ็ดตกเนี่ย <laughs> คือคนเข้ามาดูเนี่ยเขาดูเบ็ดไอเนี่ยเบ็ดตกน้ำไปแล้วเขามาดูเราตกปลาแล้วก็
เขาดูคนตกน้ำ เขามารอดูคนตกน้ำแน่นอน
ตกไปได้ไงมีกอล์ฟฮะ เอาฮาซะนั้น เกือบได้คอนเทนต์ใหม่นะ
กล้วยนะไม่เคยมีใครเอาปลาตกกล้วยตกปลาเอ้ยมีนี่หว่าเขาผสมกับขนมปังกล้วย
นะ
ตกปลา
พี่เห็นส่วนมากนะที่พี่รู้มาเขาใช้ ข้าวเหนียวขนมปังอะที่เห็นนะ
เราทดลองไง
ใช่ครับอันนี้เป็นการทดลองของเรานะครับมันเป็นคอนเทนต์เล็กๆของเราระหว่างที่เรารอ เราก็เลยมาลองตกปลาด้วย5เหยื่อชนิด5เหยื่อชนิด5เหยื่อนี้นะครับ
เหยื่อ5 ชนิด
เหยื่อ5ชนิดต่อไปเราเหลืออะไรนี่ก๊อฟ
เหลืออะไรนะหมดแล้วเนี่ย
ป๊อปคอร์นไง
เพราะความมันนี่เห็นเต็มเลยยังไม่มีใครกินเลย
คือป๊อปคอร์นก็คือ ถือว่าผ่านไปเลย
เพราะว่าเราโยนมันไม่มีตัวไหนกินตัว
มันมาดมๆอยู่นะมันว่ายมาแบบตอดๆอยู่นะเห็นไหม
นี่มันมีนะ มีตัวเล็ก
ใช่ตัวเล็กมาตอดอยู่แต่ว่าตอดอย่างเดียว แสดงว่า5เหยื่อนี้ของเรามันไม่ work
ใช่เพราะบ่อเรามัน
หาไส้เดือนไหมเดี๋ยวพี่หาจอบขุดให้เผื่อฟุกเจอ
ลองดูพี่
ลองดูนะ
นี่ไงเสียมอยู่นั่น
เดี๋ยวผมไปหาไส้เดือนครับเดี๋ยวเราลองดูเผื่อไส้เดือนน่าจะได้เดี๋ยวไปหาเสียมแป๊บนึงครับ
ถ่ายตั้ง
ไอ้เพชร
กล้องมาพี่
ไปหาไส้เดือนมาสิเร็วขอหนึ่งตัวด่วน หาไส้เดือนมาเร็วเร็วเพชรเร็ว ดินเปียกอยู่ เดี๋ยวว่าแต่จับปลาเลยครับขนาดผมเนี่ยเดินรอบสระเลยนะครับขุดหาไส้เดือนเนี่ยยังไม่เจอเลยครับ ไส้เดือนหายากมาก เอากันดีเราก๊อฟ ฮะ จะได้กินปลาไหมเนี่ย
นะปล่อยทิ้งไว้นี่แหละ
ปล่อยทิ้งไว้เลยเหรอ
ปลาตอบ
มา สรุปกันเราเป็นยังไงบ้างเหยื่อ5ชนิดของเรา
สรุปนะครับข้าว ป๊อปคอร์นนะครับไม่กินเลยนะครับ แล้วก็ป๊อปคอร์นก็จะมีแบบตอดๆปลายด้วยนะครับเราเทไปก่อนแล้ว แล้วก็อะไรนะป๊อปคอร์นขนมปังก็
ขนมปัง
มันละลายเร็วครับขนมปังเป็นลุยๆครับมันเป็นขนมปังเก่ามันก็เลยตกยากหน่อย
อันนี้ข้าวโพด
ข้าวโพดแทบจะไม่สนใจอะไรเลยครับข้าวโพดไม่มีอาการอะไรเลย
กล้วย
กล้วยนี่ละลายเลยลงไปน้ำหายเลย
คราวนี้ข้าวเหนียว
เนี่ยข้าวเหนียวน่าจะ work สุดเพราะว่ามีอาการใช่มีอาการตอดหลายที
น่าจะเป็นไปได้ที่สุด
ข้าวเหนียว
อ๋อ
ก็สรุปประมาณนี้ครับ
สรุปว่าเราไปซื้อกินดีกว่า
ใช่แต่ว่าเราใช้เวลาน้อยไงเราใช้เวลาน้อย
<laughs> เราใช้เวลาแค่เอาง่ายคลิปเนี่ย อาหาร5ชนิดเราเอาเหยื่อ5ชนิดเราใช้เวลา25นาที
ใช่จริงๆมันตกปลามันใช้เวลาทั้งวันครับกว่าจะได้สักตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
คือจริงๆเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่การตกปลาครับได้ปลาหรอกมันอยู่ที่การตกปลาเฉย
อืม
บางคนอย่างที่ชอบตกปลานะครับก็เขาแค่มานั่ง แล้วก็ดูเบ็ดอยู่ในน้ำแค่นั้นก็มีความสุขนะครับไม่จำเป็นต้องได้ปลาหรือว่าอะไรนะครับ
อืม
เป้าหมายมันไม่ได้ตรงนั้นครับมันอยู่ที่การตกครับไม่ได้อยู่ที่การได้ปลานะ
โอเค
แต่บางคนที่เขาไม่ได้ชอบการตกปลานะครับคือ มาตกแล้วมันไม่ได้ก็คือรู้สึกไม่ดีนะเสียใจรู้สึกอะไรอย่างนี้ผิดหวังนะครับแต่การตกปลามันก็ดีอย่างหนึ่งนะมันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
คนที่สมาธิสั้นๆไม่สามารถนั่งตกได้นานๆอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
คือเป็นกังวลกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคนแบบที่ชอบจริงๆหรือว่ามีสมาธิจริงๆสามารถตกได้ทั้งวันเลยไม่ได้ปลาก็ไม่เป็นไรครับขอแค่ได้ตก
อืม
แค่นั้นเองเนี่ยประมาณนั้นครับ
ไปอย่างงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
แสดงว่าเรา
Mission Fail
mission fail ไปหากินครับไปตลาดครับซื้อบาทกินจบ
ครับ ใช่
<laughs> ช่วง Behind the Scene นะครับ ตั้งเบ็ดไปอย่างนี้นะครับ ใส่เหยื่อแล้วตั้งทิ้งไว้เลย กินไม่กินช่างมันครับเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราได้ feel กับการนอนแล้วครับ คนก็นอนหมาก็นอนนี่ก็นอนนอนกันหมดเลย เดี๋ยวเราจะมานอนพักผ่อนกันครับส่วนเบ็ดก็ ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ จบครับจบคลิปครับ